นานๆทีนะจ๊ะ นานๆทีจะมีรถมือสองที่มีกุญแจสำรองมาให้ด้วย น้องคุ้มมาก สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามี Toyota Hilux Revo ได้เป็นตัว 2.4 E p r u n n e r เข้ามาอีกหนึ่งคันให้มาเลือกให้มาสรรกัน แต่บอกเลยนะ น้องสภาพใหม่มากนะคะ ใช้งานน้อยปี 2019 ราคาเบา 400,000 กลางๆนะคะใหม่สิใหม่140,000ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าลูกค้าค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะกำลังมองหารถกระบะสายพ่อค้าแม่ค้าสายลุยสายลุยสายแว้นสายขึ้นเขานะจ๊ะ ขอแนะนำเป็นคันนี้เลย กระซิบบอกก่อนนะ รถกระบะเราอ่ะมาแป๊บๆอยู่ไม่นานนะจ๊ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เครดิตดีไม่ต้องดาวน์ราคาป้ายแดงอ่ะอยู่ที่ 8-9 แสนของเราหันครึ่งนะจ๊ะ เอาเงินดาวน์ไปไว้ทำอย่างอื่น เอาเงินดาวน์มาไว้ผ่อนงวดเบาๆดีกว่าจ้า ถือเพียงบัตรประชาชนใบเดียว มาหาอิ๋วได้เลย หรือติดต่ออิ๋วมาได้ 0987067324 นะจ๊ะ ลูกค้าจ๋าพี่ๆจ๋า วันนี้อยากนำเสนอมากๆ น้องสวยจริง ๆ สีดำดูดูดูปกติสีดำอ่ะถ้ารถใช้นานๆไปอ่ะ สีมันจะไม่สวยแบบนี้นะจ๊ะ ของเรารับประกันแน่นอนพลิกสีไม่มีจมน้ำไม่มีเครื่องโดนทำมายกมาเป็นไปไม่ได้ ไม่มีเด็ดขาดเราไม่รับนะจ๊ะชนหนักมาเราก็ไม่เอานะจ๊ะลูกค้าจ๋าอยากให้ได้อยากให้เห็นจริง ๆ หรือ ลูกค้าท่านใดนะจ๊ะที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริง เข้ามาเห็นจริง ๆ รีบเข้ามานะ รออยู่เซลล์ของเราเยอะ 30 กว่าคน 40 กว่าคน แป๊บๆก็ไปรีบจับรีบจองนะจ๊ะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ รีวิวให้ดูนะ ว่าน้องนะคะ สภาพเดิมแค่ไหน สวยแค่ไหนนะจ๊ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าไม่ต้องห่วงเลย เอกสารก็ง่ายนะคะ เอกสารง่ายมากนะจ๊ะ ลูกค้าจ๋าเครดิตดี อย่าลืมเครดิตดีนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ หรือมีนิดมีหน่อย ติดต่อเข้ามาดูแลกันตลอด 24 ชั่วโมง ดูแลกันดุจญาติมิตรเลยทีเดียว เอามาดูมาดูจ้า มาดูสภาพภายนอกกันก่อนนะคะ ไฟเห็นไหมคะ ไฟได้มาแบบสวยงามนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีแตกไม่มีรอยแตกลายงาใด ๆ ทั้งนั้นนะคะ ไฟนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ สวยๆ ใสๆ กระจังหน้าเห็นไหมกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ พร้อมกับโลโก้โตโยต้าชัดๆนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามนะคะ รุ่นนี้หน้ารีโวรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะสวยตอบโจทย์แล้วก็ขายดีด้วยนะ เซลล์ที่เป็นแบบ รถป้ายแดงค่ะ ขายดีนะคะ ผลตอบรับดี แต่เราอะจะไปซื้อป้ายแดงทำไมใช่ไหมตอนนี้ในเมื่อ มือสองของเราก็มีราคาที่แบบหั่นครึ่งนะคะ ใช้งานก็ไม่ได้เยอะอะไร ปีก็ไม่ได้เยอะอะไร แค่ปี 2019 เอง ใช้งานไม่กี่กิโลเองต่อปีนะจ๊ะ ลูกค้าจ๋าเนี่ยได้มาพร้อมไฟตัดหมอกด้วยเห็นไหมได้มาพร้อมไฟตัดหมอกด้วยมีมาให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะจ๊ะไม่ต้องห่วงเลย เครื่องนะคะ เครื่องเป็น 2,400 ซีซีนะคะ เครื่อง 2,400 ซีซีนะคะมาดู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 สภาพภายนอกเบื้องต้นที่เราจะต้องดูนะคะ ที่เราจะต้องรู้ในการดูรถมือสองนะคะเห็นไหมจ๊ะรอยนะคะ รอยแนบชิดสนิทกันนะคะ สีให้ดูชัดๆไม่ได้กลัวเลยนะคะ ไม่ได้กลัวว่าลูกค้าจะเห็นจุดไหนเลย เพราะว่าของเรามั่นใจรับประกัน 100% เห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะรุ่นนี้เลิศนะคะ รุ่นนี้เลิศนะคะ มีกระจกให้ด้วยเห็นไหมกระจกมองด้านหลังอีกนะคะ กระจกมอง อ่ะนี่นะคะไม่มีดุ้งไม่มีอ้าแน่นอนนะคะ เรียบชิดสนิทกันสภาพเดิม 100% ไม่มีชนหนักมาแน่นอน รับประกัน 100% มาดูนะคะ มาดูในส่วนของโช้คมาดูในส่วนของโช้คนะคะ มาดูในส่วนของโช้คนะคะ ให้เห็นชัดๆเลยให้เห็นชัดๆชัดๆเลยค่ะ ทุกอย่างนะคะ ปกติเลยเดิมๆจากโรงงานนะคะ เดิมๆจากโรงงานไม่ต้องห่วงนะคะนี่ไงล้ออลลอยล้ออลลอยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการแปลงล้อแท้ 100% โลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะคะ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบยางนะคะ ยางนะคะยางขอบ 17 นะคะแม็กนะคะแม็กอลลอยแม็กขอบ 17 เรียบร้อยนะคะ ดูปีก่อนนะ ดูปีก่อนนะ ได้ยางปีอะไรเนาะโอ้โห ยางนะคะยางก็ยังใช้ได้เยอะอยู่นะยางใช้ได้เยอะอยู่นะคะยางปี 22 นะ ซื้อไปใช้ได้เลยนะคะ ซื้อไปใช้ได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ ดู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 ตัวหนังสือไม่มีหลุดนะ ไม่มีเอาใหม่ ไม่มีเอามาใหม่เพิ่มแน่นอนนะคะ ตัวหนังสือเก่าๆเดิมๆ กระจกมองข้างจ้ากระจกมองข้างสีโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตัดกับสีดำมีมาให้เรียบร้อยรุ่นนี้ค่อนข้างดี ตัว E เนี่ยค่อนข้างจะขายดีนะจ๊ะตัว E ค่อนข้างจะขายดีเบ้ามือจับนะคะ เบ้ามือจับได้เป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำของตัวรถติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลสำหรับลูกค้าตัวเล็กนะคะ ลูกค้าตัวเล็กไม่ต้องกังวล บันไดข้างติดมาให้เรียบร้อยไม่ได้ซื้อเพิ่มเลยนะ ดูดูดูพร้อมกับกระบะไลเนอร์นะคะ ซื้อเอง 4,000 5,000 เลยนะ รุ่นนี้ถ้าออกจากศูนย์ 4,000 5,000 ของเราไม่ต้องค่ะบาทหนึ่งก็ไม่ต้องจ่ายเรามีมาให้เรียบร้อยนะคะ เรามีมาให้เรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลซื้อออกไปพร้อมใช้ได้เลยนะคะ ใช้ทำมาหากินใช้เที่ยวใช้เดินทางหาพ่อหาแม่หาญาติพี่น้องหาลูกหาหลาน หรือจะไปจังหวัดไหนได้หมดนะคะ ของเรารับประกันอยู่แล้ว ตัวเครื่องยนต์เนี่ยไม่ต้องหายห่วงโตโยต้าขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ช่วงล่างแน่นหนึบนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ลูกค้าสบายใจได้ซื้อกับเรามี warranty หลังการขายให้ด้วย ดูแลลูกค้าไม่ทิ้งไปไหนแน่นอนนะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างจ้ะด้านท้ายนะด้านท้ายเห็นไหมเห็นไฟเลี้ยวไหมเอ้ย ขอประทานอภัยค่ะเห็นไฟท้ายไหมจ๊ะสวยงามใสๆเหมือนใหม่มากนะคะกันชนท้ายให้เรียบร้อยนะคะไม่ต้องห่วงเลยลูกค้าที่แบบว่าสายถอยหลังไม่ค่อยเก่งนะคะมีกันชนท้ายมาให้แต่ถ้าจะให้ดีก็อย่าใช้เลยดีกว่านะอยู่ว่านะ ให้ดูเหลี่ยมคมสีชัดๆนะคะเหลี่ยมคมนะคะเหลี่ยมคมของสีดูเลยชัดๆนะคะไม่มี เขาเรียกอะไรนะรอยขรุขระนะเรียบชิดสนิทเสมอกันแน่นอนนะคะรับประกันได้ไม่มีกลับสีไม่มีพลิกสีนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะที่สำคัญเลยนะคะที่สำคัญเลยที่เรากลัวแล้วลูกค้ากังวลมากๆอยู่ตอนนี้ว่าซื้อไปรถจะโอนเล่มได้หรือเปล่า บอกไว้ตรงนี้เลยนะจ๊ะ รถของเรามีเล่มทุกคันโอนได้ทุกคันนะคะของเราไม่มีการติดไฟแนนซ์จากที่เดิมนะคะลูกค้าซื้อไปสบายใจได้เลยนะจ๊ะไม่ว่าลูกค้าจะซื้อแบบไหนจะสดหรือจะผ่อนยินดีเลยแล้วก็สบายใจหายห่วงอิ๋วไม่ทิ้งไปไหนแน่นอนงานเร็วงานไวงานดูแลงานบริการต้องนึกถึงเซลล์อิ๋ว 0987067324 ที่บริษัทเพชรยนต์ก็มาหาได้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาเปิดดูข้างในก่อนนะกุญแจนะจ๊ะกุญแจแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้นะ เห็นไหมคะเรากดแล้วมันก็จะขึ้นมาเลยกุญแจ smart key นะคะอ่ะเรามา ปลดล็อกกันก่อนนะคะปุ่มนี้คือปุ่มปลดล็อกนะอ่ะเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าภายในสวยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยนะคะนี่มีอะไรอีกมีกระจกนะคะกระจกแท้ๆของโตโยต้านะคะไม่มีเปลี่ยนแน่นอนอ๋อลืมบอกไปนะจ๊ะ cab รุ่นนี้เป็น smart cab นะคะลูกค้าจ๋า smart cab นะคะ ดูนะคะดูในส่วนของตัวโครงสร้างของรถนะจ๊ะ น็อตนะคะไม่มีขยงขยับนะคะไม่มีรอยประแจไขแน่นอนนะคะ เดิมๆทุกอย่างรับประกันเดิมๆนะจ๊ะแผงประตูนะคะ เห็นไหมจ๊ะสีโครเมียมตัดสีดำสวยงามมากที่วางกงวางแก้วนะคะด้านคนขับนะคะค่อนข้างที่จะกว้างจะขวางขึ้นชื่อเรื่องแอร์เย็นต้องโตโยต้าถูกต้องไหมจ๊ะถูกต้องแล้วค่ะได้มานะคะ4ช่องแอร์5ช่องแอร์4ช่องแอร์ใหญ่ๆเย็นๆนะจ๊ะ โอ้โหรุ่นนี้บอกเลยนะคะเกียร์อัตโนมัตินะจ๊ะเกียร์อัตโนมัตินะคะขับขี่ในเมืองนะคะสบายเลยนะคะรถตรงรถติดง่ายๆขึ้นเขาลงห้วยไม่ต้องได้เหนื่อยนะคะเหยียบคลัตช์ให้ปวดแข้งปวดขาพร้อมกับเบาะผ้าเบาะผ้านะคะพร้อมกับเบาะผ้าเป็นเบาะแท้ๆจากโรงงานไม่มีเปลี่ยนนะคะหน้าจอนะจ๊ะหน้าจอเป็นแบบซีดีนะให้มาพร้อมเรียบร้อยนะคะลูกค้าจ๋า ไม่ต้องห่วงเลยเห็นไหมให้ดูความสะอาดกันชัดๆนะจ๊ะ ให้ดูความสะอาดกันชัดๆนะคะสบายใจได้นะคะ ไฟนะคะออกทุกดวงใช้งานได้จริงนะคะไม่มีหลอกแน่นอนนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะด้านแคบนะคะ ด้านแคบกว้างขวางนะคะ เบาะนั่งของผู้โดยสารนะจ๊ะเบาะนั่งผู้โดยสาร เป็นหนังใส่แบบหนังให้มาเรียบร้อยนะคะ ที่พักแขนนะคะอ่ะ กล่องเก็บของนะคะ กว้างเห็นไหมแล้วแถมยังมีตรงนี้อีก วางแก้วเยตินะคะ ได้2แก้วเลยนะคะ ลูกค้าเดินทางไกลไม่ต้องห่วงเลย พวงมาลัยนะคะ ควบคุมเสียงที่พวงมาลัยเรียบร้อยนะคะ ความปลอดภัยอยู่ในมือท่านเนาะ มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้มีแอร์แบ็กเรียบร้อยนะจ๊ะหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบเรืองแสงมีหน้าจอแสดงผลเรียบร้อยตอนนี้เราเปิดประตูอยู่เขาก็จะแสดงผลบอกว่าเรากำลังเปิดประตูอยู่นะจ๊ะ มาดูส่วนต่อไปกันเลยดีกว่า มาดูส่วนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับนะคะ ลูกค้าเนาะลูกค้าท่านใดที่ต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ค่างวดหรือว่าราคาเงินสดอะไรอย่างเงี้ยต่อรองติดต่อกันมาได้นะคะ มีโปรโมชั่นอะไรช่วงนี้ติดต่อ จองรับสิทธิ์นะคะ ภายใน 12 สิงหาคม ฟรีเลยนะฟรีเลยนะ ประกันเครื่องประกันเกียร์ 2 ปี 20,000 กิโลแพ็กเกจนี้อ่ะปกติเราต้องซื้อนะจ๊ะเป็นหมื่นนะ แต่เราไม่ต้องให้ซื้อแล้วนะคะ รีบจับรีบจองจองก่อนใครได้ก่อนใครก่อนวันที่ 12 นะคะ ภายในวันที่ 12 สิงหาคมนี้ รับรถภายในเดือนนี้นะคะ ภายในเดือนสิงหาคมนี้อยู่จัดให้เลย แถมไม่พอแค่นั้น เราให้บริการ ช่วยเหลือฉุกเฉินฟรีตลอด 24 ชั่วโมงนะจ๊ะ ถ้าสนใจยังไงนะคะ หรือ อิ๋วให้ข้อมูลไม่ครบไม่ถ้วนยังไงนะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ ตามช่องทางการติดต่อต่างๆ ที่ให้ไว้ในท้ายคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าอิ๋วให้ข้อมูลนะคะ ไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วนด้านใดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะถ้าผิดพลาดประการใดเดี๋ยวมาแก้ไขให้เนาะมาแก้ไขให้ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามเซลล์ตัวน้อยๆคนนี้ด้วยนะคะ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ